สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Nissan Big M นะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มกันความร้อนรุ่นใหม่นะครับ จาก Maxxma นะครับ Nano Carbon Ceramic สำหรับบานหน้าเลือกใช้เป็นฟิล์ม สามสิบห้า นะครับ บี พี สามสิบห้า นะครับ เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกมืดในสว่างนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้เราเห็นด้านนอกนะฮะ ด้านในนี่ใสเลยนะ บานหน้านี่สะอาดมากครับ สามสิบห้า นะครับ บี พี สามสิบห้า เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์ม Black Panther Nano Carbon Ceramic นะครับ ทึบแสง ด้วย คาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยฮะ โอเค ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ การติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ในรถของท่านสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้น่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ